คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะมื้อนี้เพชรพารวยก็มาอยู่บุรีรัมย์เนาะค่ะเนาะพุทธไทยสงฆ์มาตามเลขพ่อไสวเนาะค่ะงวดที่แล้วเข้าเต็มๆเด้อค่ะ38เนาะค่ะเนาะอ่ะงวดนี้เฮาก็มาตามกันเนาะค่ะเนาะ งวดที่แล้วเพชรพารวยบ่ได้มาเนาะค่ะเนาะบ่ได้มาตามคลิปพ่อไสวเนาะค่ะเนาะงวดนี้ก็ได้มาตาม คลิปพ่อไสวเนาะค่ะเนาะ เลข คำนวณเนาะค่ะสูตรคำนวณ เลขคำนวณสูตร เลขพิเศษเพิ่นนำเนาะค่ะเนาะเลขพิเศษแล้วก็เลขคำนวณเนาะค่ะเฮามาตามพ่อไสวกันในงวดวันที่1ธันวาเนาะค่ะงวดเมื่อกี้38เต็มๆเนาะค่ะเนาะไปเฮาไปตามพ่อไสวเลยเด้อค่ะว่าเพิ่นสิได้ตัวใดเนาะค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อค่ะคนไลค์คนละแชร์เนาะค่ะเนาะเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเด้อค่ะ อ่ะเฮาไปตามกันเลยเนาะค่ะเนาะ ไปกันเลยค่ะ
38 38 ตัวเดียว
38 ตรงกัน
ตัวเดียว
ทุกสูตรเลย
แมน
ก็เลยปล่อยเป็นเลขพิเศษไปเนาะ
แมนเลยพิเศษ
แล้วก็บอกว่าบ่ต้องขึ้นบนพร้อม
แมนมันอยู่ล่างดิ
อยู่ล่างอย่างเดียว
แมน
บ่ต้องกลับอีกต่างหาก
เอ๊ะ
เขาเต็มเต็มตรงๆเป็นสาเหตุให้นี่พี่น้องบาทนี้
เออ
เป็นสาเหตุให้พวกผมต้องมาจากสุรินทร์เลย
แมน
เพิ่นมาจากสุรินทร์เลยบาท
เดินทางมาจาก 200กว่ากิโลมาเพื่อว่ามาตามตัวเลขของพอไสวนี่แหละ
แจ็คพอต เม็ดเดียว
ว่าให้แม่นแห้งก็เลย ว่า FC อยากได้นะ
แมนครับผม
ครับ อยากได้ตัวเลขพอไสวก็เลยมาตามให้ นะครับไปเอ้า
เอาอะไร
วันนี้เป็นจังไดเนาะพอเนาะ
ต่อ
FC โทรมาหลายบ่พอแต่ออกเบอร์โทรไป
ผมว่า 200ก็ใส่
200พอสาย
รับประวัติไป
ปกติเราบ่ค่อยให้เบอร์โทรเด้
เออมันเนี่ยเพิ่นส่วนมากเพิ่นจะเอาถ้าอันนี้พิเศษ
คลิปที่ออกไปให้เบอร์โทร
เลขพิเศษคือเลขอะไรคุณพ่อ
เลขตัวเดียวแหม
อ๋
ตัวเดียวหางเดียวแล้วงวด
ตัวเดียวล่างตัวเดียว
อ
ว่าหันนะ
ผมก็บอกเพิ่นไปว่า วันที่28ก็โทรไป30พุ่น
ให้
ครับ
บอกให้เพิ่นโทรมาใหม่
อ๋อ ให้รอวันที่
ร้อย
28
28 ตัว
28
30เออ
พิเศษจึงสิปล่อย
แม่น
อ๋อครับ
บอกเพิ่นน่ะนะ
ครับ
ถามว่าสั่นมือนี้มานี่ก็ยั่งบ่ได้
เพิ นก็รอคือกัน
อ๋อ เดี๋ยวให้ FC รอเด้อวันที่28เดี๋ยวงวดเดี๋ยวเอาตัวลองๆไปก่อนเนาะบ่เป็นตัว
เอา
แม่น
พิเศษ
อันนี้ชุดเต็มครับ ชุดเต็ม
เอาชุดเต็มที่ปล่อยไปก่อนเนาะ
ชุดเต็ม
เต็มนะครับผม
ครับ
แล้วชุดเต็มคุณพ่อเป็นยังไงแน่ครับ
เต็มก็
บนวิ่งตัวไหนครับ
เด่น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 ยังไงครับ
บนนี่
ออกกำลังกาย
ตัวเด่น0กับ1เนาะ
ครับ
บนน่ะ0กับ1
0 กับ 1
จับคู่
ส่วนมากมันจะอยู่หลักหน่วยแต่ผมมัน ส่วนมากที่อยู่หลักหน่วยแล้วทั่วไป
0 กับ 1น่ะ
แม่นส่วนมากส่วนมากเลย
ครับ
ส่วนมาก
ส่วนมาก
มีโอกาสเป็นหลักสิบได้คือกัน
เป็นหลักสิบเลยกันแต่ว่ากับเผลอๆที่อะไรก็เสียผมก็
อ๋อครับ
คิดว่ามันไปตรงนี้วันเถาะ
ครับ
เลยให้ตรงนี้ก่อน
ครับ
ครับ
ให้เป็น ถ้ามาหลักสิบหน่อยเนาะ
ครับ
เนี่ยบนน่ะ
จับคู่กับ คือเก่าเนาะ
นั่นคือเก่าครับผม
บ่ได้เปลี่ยนแปลงเนาะ
บ่ได้เปลี่ยนแปลง
สามตัวมีจักหางครับมีอย่างไร
สามตัวมีสองหาง
ทวนพี่น้องไม่เทียนครับ
สามตัวมี51 515
515
895
895
แล้วก็สองตัว
สองตัว
95
95
09 08นี่ เลขพึ่งเลขบึ้ง
โอ้เลขบึ้งเลขบึ้งเลข
เลขบึ้ง 08เนี่ย
บ่ได้อยู่ในสูตรเนาะ
บ่อยู่ในสูตร
อันนี้พ่อไสวไปเอาบึ้ง
เอาบึ้งได้ 08
อ๋อ ได้08กันเลย
แม่นได้เก็บ08
ก็เลยฝากมาใส่น้ำเนาะ
แม่นเก็บ 08เนี่ยเก่าที่สองอะไร08คือเก่า
ครับ
ครับ
มันออกมาเนาะผมก็
เอาใส่หูอึ่งไปสองเทียก็
ครับ
สองออก08คือเก่า
ออกมา 08ตัวเก่า
อืม
แม่นออกมาตัวเก่า
เอาแต่08ออกมา
ครับ
แม่นผมก็เลยว่าเป็นว่ามันสิมันก็อยู่ในเกณฑ์ดีพอดีนะ
สองรอบ อ๋อมีศูนย์เนาะ
แม่น
ก็เลยเอามาฝากตัวนึงเนาะ 08เป็นเลขบึ้ง
แม่นฝากตัวนึง 08มาจากไหนจะถาม
อ๋อครับ
เอามา
ที่นี่ชุดล่าง
เอาบัดนี้ล่างครับ
ล่างเด่นเก้ากับแปด
เด่นเก้ากับแปด
เด่นมาที่เก้า
เด่นที่เก้า
อันนี้เป็นตัวหลักเนาะ
มันตัวหลัก
เก้ากับแปดตัวเด่นนี่คือเก้า
แม่น
ครับ จับคู่ได้ป่ะนี่ครับข้างล่าง
จับคู่กับพี่เก้าสอง
92
18 สองตัว
18
มื้อนี้ว่าสิเพิ่มให้99ตัวนึงได้บ่
ได้ก็
ได้
เพิ่มอีกครั้งหนึ่งบ่ครับ
เก้า
แม่น
เก้าสองตัวก็คือ 99
99
เพิ่มตัวใดครับ
เพิ่ม99ตัวเดียว
เอาเขียนเลยครับ
ครับ
เอาเป็นเลขเบิ้ลเนาะ
99
อืมเอาให้คุณพ่อเขียนเลยก็ได้ครับแค่
99
ของมันนั่นคือว่ามันสิไปยังสั่นไหม
ตัวเดียวว่าไม่ใช่ปัญหา
เอา
แต่
บอก
ก็สบายเขียนให้เบิ้งเขียนต่อจากไอ้18เลยก็ได้เอาเขียนมาก็ได้ครับ
มันพลาดเนาะ
แน่นครับ
นี่เอา
เอาตัวนี้เลยเด้อ
9
โอ้เป็นบ่คือกันกับเพิ่นบัด
บ่เป็นหยัง
งามเถอะ
9 นั่นละ
ครับ
วงกลมพร้อมเลย วงกลมพร้อม
วงกลมพร้อมดิ
บ่วงดอก
บ่วงดอก
วงบ่
บ่วงหรอก
ห้องบนนักเลงตัวนี้มันวงกลมเปลี่ยน
เออ เอา
เอาเลยบ่
โชว์
เอา
อะไร
ได้ครับ
โชว์ให้ FC บางคนครับ
ครับผมนี่ครับคุณพ่อสวยครับมาแล้วครับ
นี่ครับเลยพอสวัยครับบุรีรัมย์
ครับ
นี่ครับ
ครับ
มาแล้วครับออกกับ
ตัวนี้คือชุดเต็มเนาะครับเนาะ
ชุดเต็ม
ชุดเต็มครับผม
อ๋อตัวเด่นนี่คือรอวันที่28บ่ครับ
แม่มัน 28
0 กับ 1ครับ
ครับผมเดี๋ยว
9
ตอนที่ 28
รอวันที่ 28คือตัวเด่นตัวเดียวนะครับ
8 9 5 0 9
เพราะว่า มาไทยเมื่อนั้นพ่อไสวก็บอกว่าให้มาวันที่28แต่ว่าเฮา
เลขคุณพ่อไสว
28ครับผม
มาก่อนหน่อยนึงเนาะ
ก็สิได้บอกเต็มๆเลย
บ่เป็นหยังครับ
ค่ะ
ครับ
ชุดพิเศษเนาะ
ค่ะ
ครับ
ให้มันมั่นใจคักๆก่อน
มั่นใจครับ
ครับ
มันเพิ่มเติมคือ99
แม่น
9
เลขสูตร
เพิ่มมาอีกตัวเดียว
เก้าเก้าว่าที่หายละเมิดก็ลืม
คำนวณ
บอกคุณพ่อลงนิดนึงนะครับบ่เห็นหน้ารอเหลาของคุณพ่อเลย
ค่ะ
คือพ่อ
ลืมคือพ่อ
รอชุดเดียวโดดๆวันที่ 28ครับ
เอาบ่เป็นหยังเพิ่มมาอีกทางนึงเนาะ
เพิ่มมาหนึ่ง
99
เลขมันก็สิไปตรงนั้นเลย คือว่ามันบ่ออกอ่ะ เก่าๆนี่มันสิงามนี่เนาะ
ครับผม
รอชุดเดียว โดดครับวันที่28นี้ครับ
พอสบายอารมณ์
ลงครับผมพ่อไสวอ่ะ
อ่าพอแล้วครับ
มีหยังสิฝาก FC เนี่ยบ่ครับคุณพ่อไสว
เลข พิเศษก็
ยังเหลือ
ร้อยเลขเรียนพิเศษเนาะ
ครับผม
ยัง
วันที่28เนาะ
ครับผม
อันนี้ชุดเต็มไปก่อน
ครับ เดี๋ยวรอตัวเด็ดรอที่เด็ดวันที่28นะครับเด้อ FC เด้อ
เกิน
โทรมาอีกแล้วครับ
เดี๋ยวนะ
แม่นดี
สิมาเอาตัวเด็ดบ่นี่
บ่แม่น เมียโทรมา
ว้ายที่ว่าจะมาเอาตัวเด็ด
บ่แม่นคนเดียว
เป็นไงวันนี้สัญจรเชียงใหม่
อ่า
เป็นตาย่านบ่งวดนี้
บ่ย่านแล้ว
ฮะ
บ่ย่าน
บ่ย่าน
เออ
ตำปึ้งนี่ก็บ่
เขาคือเก่า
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 แม่น
ถึงสิสั้นจ้อนอะไรก็เขาคือเก่า
เขาคือเก่า
อืมครับ
ซ้ำเชียงใหม่นี่แล้วว่า
เออ
ไปฮอดอเมริกาก็ถือคือเก่า
ถือคือเก่า
ออกคือเก่าแล้วว่า
อ๋อครับ
สรุปก็คือตัวเลข
อ่ะ
พิเศษเนาะ
ครับ
พ่อไสวจะปล่อยวันที่28เนาะ
ครับ
FC ก็รอติดตามนะครับทั้งช่อง
ครับ
ทุกช่องนะครับ
ครับ
กดรอไว้เนาะ
จะมาถ่ายทำในวันที่28นะครับอดใจรอเนาะ
ครับ
28
28ปล่อยแท้แน่นอน
ปล่อยแน่นอน
ครับเม็ดเดียวตัวเดียว
ตัวเดียวคือเที่ยวที่แล้วเลยบ่
แม่น
เลขพิเศษ
ตัวเดียวคือบัก8เออบัก38เที่ยวที่แล้วก็ตัวเดียวเลยบ่
ตัวเดียว
โอ้
ตัวเดียว
อันนี้วันที่28ก็รอตัวเดียวเลขพิเศษ
บ่กลับเลย
งวดนี้สิปล่อยเป็นบนหรือเป็นล่างครับ
ล่างคือเก่า
ล่าง
ปล่อยล่างคือเก่า
แม่น
อ่ะต้องรอต้องรอต้องรอกดรอไว้กดรอไว้ครับ ตัวพิเศษตัวพิเศษ
รอไว้เลยนะครับ
วันที่28
ครับวันที่
ให้พี่น้องเบิ่งเต็มสูตรอีกจักรอบ
เอาเบิ่งเต็มสูบอีกเบิ่งอ่ะ
นะครับแยกให้เรียบร้อยแล้วบนเป็นบนล่างเป็นล่าง ข้างล่างนั่นเบอร์โทรพ่อไสว
บ่ โอ้บนเป็นบนล่างเป็นล่างบนนี่ให้แลนศูนย์กับแลนหนึ่งเนาะ
แม่น
แมน
ล่างให้แลนเก่ากับแลน
ศูนย์หนึ่งมีแน่นอน
ครับ
ขันเพิ่นบ่ล็อกนี้อ่ะ
อารมณ์จังหน่อยครับ
ครับว่ารอบนี้ออกแน่นอน
แม่น
ศูนย์ไม่มาหนึ่งต้องมาหนึ่งไม่มาศูนย์ต้องมา
มาแน่นอน
ไอ้ขีดเส้นใต้สีแดงๆเลขหนึ่งนั่นหมายความว่าให้หนักทั้งหนึ่งเด้อแม่นบ่
อ๋อให้นักทั้งหนึ่ง
ครับล่าง
ทั้งล่างให้นักทั้งเก่า
แม่นครับ
ครับผมครับผมอ่ะขอบคุณพอสวัยหลายครับผม อ่ะขอบคุณครับ เดี๋ยวรอตามกันวันที่ 28 ตัวเดียวแขนๆเด้อพี่น้องเด้อ
ถามเลขวิ่งนะคุณพ่อเลขวิ่งเป็นยังไง
รอเลขพิเศษวันที่28
วิ่งวันที่28เด้อ
ก็ไอชุดนี้ครับชุดนี้
ชุดนี้เนาะ
ครับ
บนให้วิ่งศูนย์เนาะปล่อยวิ่งหนึ่งเนาะ
ครับ
ล่างให้วิ่งเก้าเนาะ
อ๋อครับผม
ศูนย์ระวังหนึ่งบนนี่ศูนย์กับหนึ่งนี่มาแฮง
โอ้ครับ เนี่ยสายคำนวณครับ สูตรของคุณพ่อเป็นสูตรคำนวณนะครับเมื่อกี้ล่างเม็ดเดียว38แต่แกไม่ชอบนะแกให้เฉยเม็ดเดียวงวดนี้ตัวไหนคุณพ่อไม่ชอบบ้าง มีไหมบอกชอบนะครับนี่92ก็เน้นไปก่อน
ขีดเส้นใต้ในตัวสอบ
แม่
เลข3ตัวเลข2ตัว
จ้า
นะคะ
ขอบคุณคุณพ่อมากครับนะนี่ครับตามที่เห็นแล้วกันครับ
ที่คิดว่ามันออกตองมากกว่านะ
อ่า
สองบอก
บอกคิดว่ามันจะตองอ่ะนะไปเชียงใหม่
อ๋อครับ
ปี56มันออก ล่าง66เลย
บอก
บนออก566เอาที่ละ
โอ้มันบอกแปลกๆเนาะ
วันนี้คิดว่ามันจะออกตองคือเก่า
คือว่าจะไปประตูท่าที่แล้วบอกประตูมันนั่นที่อย่างเขาล็อกไปใส่ประตูอ่ะคือมองที่ออกจะลางเนี่ย
แม่น
มัน565ดิประตูติดแต่ประตูวัดอ่ะ รหัสมันอ่ะ แต่ผมก็ได้หายดอกนี่แหละ